ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ ชีวประวัติหลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณเถรวัดประดู่ฉิมพลีแขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระราชสังวราภิมณโต อินฺทสุวณฺโณเถรวัดประดู่ฉิมพลี หรือที่เรียกขานกันทั่วไปว่าหลวงปู่โต๊ะท่านเป็นชาวสมุทรสงครามโดยกำเนิดเกิดเมื่อวันอาทิตย์เดือน 5 ขึ้น 4 ค่ำปีกุล ยังเป็นอัฐศกตรงกับวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2429 บ้านคลองบางน้อย ตำบลบางพรม อำเภอคนทีเป็นบุตรนายพลอยกับนางทัพรัตนค่อนมีน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคนหนึ่งชื่อเฉยเมื่อเยาว์วัยอยู่กับบิดามารดา และได้เล่าเรียนวิชาหนังสือไทยที่วัดเกาะแก้วปากคลองบางน้อยใกล้บ้านเกิดครั้นมารดาถึงแก่กรรมพระภิกษุแก้วผู้เป็นญาติบวชอยู่กับพระอุดรคณารักษ์ วัดพระเชตุพนกรุงเทพพาท่านมาฝากให้อยู่กับอธิการสุขวัดประดู่ฉิมพลีเมื่ออายุได้ 13 ปี ส่วนนายเฉยน้องชายนั้นมิได้ตามมาด้วย บรรพชา อุปสมบท ท่านมาเรียนหนังสือต่อที่วัดประดู่ฉิมพลีประมาณ 4 ปีพออายุ ได้ประมาณ 17 ปีก็บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดนี้ โดยมีพระอธิการสุขเป็นอุปัชฌาย์บรรพชาได้วันเดียวพระอธิการสุขซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ และผู้อุปการะของท่านก็ได้มรณภาพนายคล้ายนางพันธ์ ซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข และมีบ้านอยู่ใกล้วัดประดู่ฉิมพลีจึงได้ อุปการะท่านต่อมา เมื่อบรรพชาแล้วท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยในสำนักวัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งมีพระอธิการคำเป็นเจ้าอาวาสปกครองสืบมาพร้อมกับเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหมหมอีกทางหนึ่งด้วยจนกระทั่งอายุครบ 20 ปี จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี เมื่อวันอังคารเดือน 8 อุตราศาสตร์ขึ้น 7 ค่ำปีมะแมนพศกตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 เวลา 15.30 นาฬิกา พระครูสมณธรรมสมาทาน แสง วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ เป็นอุปัชฌาย์พระครูอัครานุสิทธิ์ผ่อง วัดนวลนรดิศเป็นกรรมวาจารย์พระครูธรรมวิรัตเชย วัดกำแพง เป็นอนุสาวนาจารย์มีฉายาในพระพุทธศาสนาว่า อินทสุวโนได้เล่าเรียนปฏิบัติทั้งทางคันธุระ และวิปัสสนาธุระทั้งสองด้านด้วยความวิริยะอุตสาหะจนสอบนักธรรมชั้นตรี ได้เมื่อปีพุทธศักราช 2455 และปีนั้นเองเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพลีว่างลง อีกเพราะพระอธิการขมานภาพทางคณะสงฆ์ จึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ตำแหน่งทางคณะสงฆ์และสมณศักดิ์ พระอธิการโต๊ะได้บริหารงานของวัดตลอดจนปกครองพระภิกษุสามเณรสัทธิวิหาริกอันเตวาสิก ด้วยความเที่ยงธรรมสม่ำเสมอประกอบด้วยเมตตากรุณาสงเคราะห์อนุเคราะห์ ด้วยปัจจัยสี่ให้ได้รับความร่มเย็นทั่วหน้าทั้งได้ประพฤติปฏิบัติสมณธรรม เป็นอจลพรหมจรรย์ตลอดมา จึงได้รับตำแหน่งทางคณะสงฆ์ และสมณศักดิ์สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับ วัดประดู่ฉิมพลี พระราชสังวราภิมณท่านอยู่กับวัดประดู่ฉิมพลีมาตั้งแต่เด็กบรรพชาอุปสมบทที่วัดนี้ และได้เป็นอธิบดีสงฆ์วัดนี้มาช้านานถึง 69 ปีจนมรณภาพ พูดได้ว่าท่านผูกพันกับวัดประดู่ฉิมพลีอย่างแน่นแฟ้นมาตลอดชีวิต อันวัดประดู่ฉิมพลีนี้ เดิมเรียกว่าวัดสิมพลีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเรียกว่าวัดประดู่นอกคู่กับวัดประดู่ในหรือวัดประดู่ในทรงธรรม จะเป็นวัดมีมาแต่เดิมหรือไม่ทราบได้ ทัดบุญนาค แต่ครั้งยังเป็นพระยาศรีพิพัฒน์นรัตนราชโกษาจางวางพระคลังสินค้าได้สถาปนาขึ้นเมื่อปลายรัชกาล พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มาสำเร็จบริบูรณ์เอาในรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิ้นเวลาถึง 8 ปี วัดประดู่ฉิมพลีอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่เป็นวัดใหญ่ และงดงามมั่นคงมากผิดกว่าวัดที่เป็นวัดราษฎร์ทั่วไปด้วยเหตุที่ท่านผู้สร้างท่านเป็นผู้มีวาสนาบารมีสูงในแผ่นดิน คือเป็นผู้สำเร็จราชการในพระนครทุกสิ่งทุกพนักงาน ทั้งยังว่าการพระคลังสินค้าด้วยภูมิสถานที่ตั้งวัดคิดดูในสมัย ก่อนจะต้องสง่างามอย่างยิ่งด้วยเขตวัดด้านหน้าจดคลองบางกอกใหญ่บางหลวง ซึ่งเป็นคลองใหญ่ตลอดแนวมีศาลาท่าน้ำ ด้านการศึกษา ท่านเอาใจใส่ทำนุบำรุงมากทั้งการศึกษาของพระภิกษุสามเณรและของเยาวชน พุทธศักราช 2455 ได้จัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาขึ้นชื่อว่าโรงเรียนวิริยบำรุง ซึ่งต่อมาได้ โอนเข้าเป็นของเทศบาล และได้เปลี่ยนชื่อว่าโรงเรียนวัดประดู่ฉิมพลี พุทธศักราช 2475 ได้จัดตั้งโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลีขึ้น แต่นั้นก็ได้จัดส่งพระภิกษุสามเณรเข้าสอบสนามหลวง เป็นประจำทำให้มีพระภิกษุสามเณรเข้ามาบวชเรียนในสำนักวัดประดู่ฉิมพลีมากที่ไปเรียนต่อสำนักอื่นแล้วออกไปเป็นหลักของพระศาสนาในที่อื่นก็มีมากมายหลายรุ่น ส่วนที่ท่านส่งเสริมให้ไปศึกษาต่างประเทศ เช่นประเทศอินเดียเพื่อรับปริญญาก็มีอีก พุทธศักราช 2496 ได้เป็นกรรมการจัดตั้งโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ซึ่งเท่ากับเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาของท่าน ด้านการอบรมและเผยแพร่ธรรม ท่านเอาใจใส่อบรมธรรมปฏิบัติแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกามากทั้งที่เป็นศิษย์ภายในวัด และที่มาจากนอกวัดลงเทศอบรมกรรมฐาน และความคุมการปฏิบัติ โดยสม่ำเสมอตลอดมาเป็นเวลาชนานได้ปลูกฝังศรัทธาประสาทะ ในพระรัตนตรัยให้แก่บุคคลทุกเพศทุกวัยทุกฐานะ และอาชีพเป็นจำนวนนับพันนับหมื่นยิ่งกว่านั้นยังได้เคยเดินทางออกไปเผยแพร่ธรรมถึงต่างประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2477 คือเมื่อ 47 ปีมาแล้ว นั้นท่านได้ไปจำพรรษาที่ วัดสว่างอารมณ์ปีนัง และได้ไปเทศสั่งสอนธรรมหลายๆแห่งทั้งในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ พระราชสังวราภิมลหรือ หลวงปู่โต๊ะ อินฺทสุวณฺโณเถระท่านมีอัธยาศัยงดงามสุภาพอ่อนโยนมากด้วยเมตตากรุณายินดีสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ผู้อื่นสัตว์อื่น โดยเสมอหน้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังเป็นผู้ซื่อตรงถ่อมตนยึดมั่นในระเบียบประเพณี และความกตัญญูกตเวทีทั้งมีความภักดีในองค์พระมหากษัตริย์ และพระราชวงศ์อย่างแน่นแฟ้นผู้ที่มีโอกาสเข้าใกล้ชิดคุ้นเคยกับท่านจะยืนยันในความที่กล่าวนี้ได้ทุกคนอีกประการหนึ่งท่านเป็นคนหมั่นขยัน และแน่วแน่ตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว เป็นต้องทำจนสำเร็จกิจที่ท่านปฏิบัติเป็นนิจในแต่ละวันจนตลอดชีพของท่าน 4 นาฬิกาตื่นขึ้นเจริญสมณธรรม 8 นาฬิกานำภิกษุสามเณรทำวัดสวดมนต์ 16 นาฬิกาออกรับแขกที่มาถวายสักการะบ้าง ที่มาขอบารมีธรรมบ้างที่มาสนทนาธรรมบ้าง 18 นาฬิกานั่งบำเพ็ญสมณธรรมไปจนถึง 20 นาฬิกาแล้วนำภิกษุสามเณรทำวัดค่ำในระยะหลังท่านนั่งบำเพ็ญสมณธรรมนานเข้าจนถึงเวลา 21.00 หรือ 22 นาฬิกา โดยไม่ย่อท้อ ต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเนื่องแต่ความเสื่อมของสังขารในวนธรรมสวนท่าน จะแสดงธรรมแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเป็นประจำ และทุกวันพฤหัสบดีจะมีภิกษุสามเณรจากวัดต่างรวมทั้งผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมมาขอฝึกปฏิบัติกรรมฐานเป็นจำนวนมากนับว่าท่านได้เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวอย่างยิ่งของคนทั่วไป และบุคคลใด ที่ได้บารมีธรรมของท่านแล้วมักประกอบธุรกิจการงานได้รับผลสำเร็จสมควรปรารถนา การปฏิบัติธรรม พระราชสังวราพิมพ์ท่านสนใจศึกษาด้านวิปัสสนาธุระมา ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรเท่าที่ทราบท่านศึกษากับพระอาจารย์พรหมหมวัดประดู่ฉิมพลี ก่อนพระอาจารย์พรหมมรณภาพแล้วจึงได้ไปศึกษากับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครแล้วออกธุดงค์ไปทางภาคเหนือหลายครั้งต่อมา จึงได้มารู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อสด คือ พระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำซึ่งมีอายุแก่กว่าท่าน4 ปีหลวงพ่อสดได้ชักชวนท่านให้ไปเรียนกับพระอาจารย์โหน่งที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีอีกระยะหนึ่งหลังจากนั้นท่านก็กลับมาปฏิบัติภาวนา โดยตัวของท่านเองที่วัดต่อมาแม้ว่าท่านมีภารกิจในด้านบริหารหมู่คณะ และการสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นส่วนมากก็ตามท่านก็หาได้ละเลยพิเฉยส่วนวิปัสสนาธุระอบรมตามโอกาสอันสมควรตลอดมา จึงปรากฏว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจ และโดยอัธยาศัยที่เคยอบรมด้านวิปัสสนาธุระมามาก จึงได้รับอาธารณาให้เข้าร่วมพิธีประสิทธิ์มงคลต่างๆแทบทุกงานทั้งในกรุง และหัวเมืองตลอดจนถึงต่างประเทศ หลวงปู่โต๊ะได้อาพาธครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2524 และก่อนมรณภาพได้เพียง 7 วันท่านลุกจากเตียงไม่ได้เลยจนกระทั่งเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2524 ท่านอยู่ได้จนกระทั่งเมื่อเวลา 9:55 นาทีท่านได้ถึงแก่มรณภาพลงด้วยอาการสงบรวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ